NPU Care กีฬาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างทีมในองค์กร โดยผสมผสานกิจกรรมทางกาย การแข่งขันและการทำงานร่วมกัน ซึ่งการผสมผสานกีฬาเข้ากับโปรแกรมการสร้างทีมนี้ องค์กรสามารถสร้างวัฒนธรรมทีมที่มีประสิทธิภาพสูง ต่อการสนับสนุนความสำเร็จในระยะยาว สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ NPU PODCAST ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPU Care ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ค่ะ มนุษย์ออฟฟิศส่วนใหญ่ต้องประสบปัญหาเป็นประจำทุกวันจากการอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ และงานเอกสารที่ยุ่งเหยิง ก่อให้เกิดความเครียดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ องค์กรจึงต้องมีการจัดกิจกรรม เพื่อให้พนักงานได้ผ่อนคลายจากงาน และเพิ่มกิจกรรมทางกายบ้าง จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลก World Health Organization WHO พบว่าประชากรทั่วโลกมีกิจกรรมทางกายต่ำมาก อาชีพนั่งโต๊ะทำงานมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ เสี่ยงที่จะเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือโรค NCDs ที่ส่งผลต่อการเสียชีวิต WHO จึงมีข้อแนะนำนะคะ ให้บุคคลมีกิจกรรมทางกาย โดยการเคลื่อนไหวร่างกายใด ๆ ที่ต้องใช้กล้ามเนื้อ และพลังงานในชีวิตประจำวันสะสมอย่างน้อย 150 ถึง 300 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ นอกจากการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ การออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาในรูปแบบที่มีการวางแผนชัดเจนนั้น ยังจำเป็นต่อการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย และส่งเสริมให้ผู้คนได้ใช้เวลาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ร่วมกันค่ะ ก่อให้เกิดความสามัคคี เคารพในกฎ กติกาของส่วนรวมและความมีน้ำใจต่อกัน กิจกรรมกีฬาสีหรือ Sport Day นับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่หลาย ๆ องค์กรนิยมจัดให้กับบุคลากร เพราะกีฬาสีเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างมากต่อการเสริมสร้างสุขภาวะค่ะ แม้จะเป็นการแข่งขันเพื่อผลแพ้ชนะ แต่จุดประสงค์หลักก็เพื่อให้พนักงานในบริษัทได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน นอกเหนือจากภาระงานของตนเองค่ะ องค์ประกอบสำคัญของกีฬาสีหรือการแบ่งผู้คนเป็นหลาย ๆ ทีม โดยคนในทีมนั้นจะเป็นบุคลากรจากหลายหน่วยงานคละกันนะคะ มีตั้งแต่ระดับผู้บริหาร หัวหน้าฝ่ายต่างๆ ไปจนถึงพนักงาน โดยใช้การแข่งขันกีฬาหรือเกมการละเล่นเป็นกิจกรรมหลักของงานค่ะ นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบอื่นๆ เช่นกองเชียร์ ผู้นำเชียร์ ของรางวัล ที่ช่วยงานกีฬาสีมีสีสันน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นค่ะ รูปแบบการจัดงานกีฬาสี ส่วนใหญ่รูปแบบของการจัดงานกีฬาสีในองค์กรต่างๆนะคะ จะเน้นไปที่ความสนุกสนาน เฮฮา เน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากที่สุด แต่ยังคงต้องมีกฎกติกา การแข่งขันเป็นข้อปฏิบัติร่วมกันอยู่ค่ะ โดยจะขอยกตัวอย่างการจัดกีฬาในรูปแบบต่างๆ ดังนี้นะคะ 1. รูปแบบการแข่งขันกีฬาแบบจริงจัง โดยจัดหลังเลิกงาน เช่น แข่งขันฟุตบอล ฟุตซอล แชร์บอล แบดมินตัน วอลเลย์บอล กอล์ฟ ทั้งนี้ผู้จัดการแข่งขันอาจกำหนดกติกาให้ยืดหยุ่นขึ้นตามความเหมาะสมของบริบทค่ะ 2. รูปแบบ One Day Activity คือกิจกรรมเน้นไปที่การแข่งขันเกม การละเล่นพื้นบ้านที่สนุกสนาน ผู้เข้าร่วมที่ไม่มีทักษะด้านกีฬาก็สามารถร่วมเล่นกิจกรรมได้ค่ะ 3. รูปแบบมหกรรมกีฬา มีการแข่งขันกีฬาจริงจัง และมีกิจกรรม Sport Day ในวันสุดท้าย ซึ่งจะมีการเล่นเกมฮาเฮ สรุปผลการแข่งขันและมอบรางวัล จะเห็นได้ว่าการจัดงานกีฬาสีสามารถจัดได้หลายรูปแบบค่ะ ขึ้นอยู่กับความสะดวก ความเหมาะสมของเวลา สถานที่และผู้คน อย่างไรก็ตามนะคะ บริษัทองค์กรต่างๆ ที่มีบุคลากรหลายร้อยหลายพันคน จะจัดกิจกรรมสร้างสานสัมพันธ์พนักงานอย่างไร ให้บรรลุวัตถุประสงค์เป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะ จึงต้องให้ความสำคัญกับความต้องการของพนักงานเป็นหลัก โดยอาจจะทำแบบสำรวจความสนใจ ความชอบ หรืองานอดิเรกของคนในบริษัทในองค์กรต่างๆ เพื่อนำมาเป็นข้อมูลสำหรับการจัดกิจกรรมค่ะ เช่น พนักงานส่วนใหญ่ชอบเล่นกีฬาแบดมินตันหลังเลิกงาน มีการนัดจับกลุ่มไปเล่นกีฬาเป็นประจำ ก็จัดให้มีการแข่งขันกีฬาประเภทนั้นๆนะคะ แต่ขณะที่พนักงานบางส่วน ชอบออกกำลังกายแบบกลุ่ม ชอบเต้น เล่นกีฬาไม่ได้เลย อาจเพิ่มกิจกรรมเกมกีฬาพื้นบ้านสนุกๆเข้าไปด้วยค่ะ นอกจากกิจกรรมเกมกีฬาแล้วนะคะ สิ่งที่ช่วยให้พนักงานมีส่วนร่วมกับงานมากขึ้น ก็คือการกำหนด ธีมของงานค่ะ ซึ่งอาจจะกำหนดธีมที่เกี่ยวข้องกับองค์กร สถานการณ์ปัจจุบัน หรือธีมสร้างสรรค์ที่มีความเป็นกลางไม่สื่อถึงความขัดแย้ง และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของกิจกรรมก็คือกีฬาสี คืออาหารแสนอร่อย และเพียงพอกับพนักงานทุกคน เล่นเกม กีฬา มาเหนื่อยๆก็ได้ดื่มน้ำเย็นชื่นใจ ได้ทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ หรืออาหารร้านดังๆ จะยิ่งทำให้พนักงานประทับใจ และอยากกลับมาทำกิจกรรมนี้อีกนะคะ ประโยชน์ของการจัดงานกีฬาสี กิจกรรมกีฬาสีหรือ Sport Day เป็นกิจกรรมเชิงสันทนาการค่ะ ที่เป็นสื่อกลางเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในองค์กร ได้มาพบปะพูดคุย ทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วยกันแก้ปัญหาวางแผนการเล่นเพื่อชัยชนะของทีม แม้จะปฏิเสธไม่ได้ว่ารูปแบบของกีฬาคือการแข่งขันเพื่อผลแพ้ชนะ ซึ่งพบได้ในการแข่งขันกีฬาทุกระดับค่ะ แต่เมื่อพิจารณาในเชิงกระบวนการของการแข่งขัน จะเห็นถึงความร่วมมือของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตั้งแต่คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และองค์กรที่ให้การสนับสนุน การแข่งขันในสนามที่ต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันภายในทีม จึงพอสรุปประโยชน์ที่แฝงอยู่ในกีฬาสีเป็นข้อๆดังนี้นะคะ 1. ช่วยให้พนักงานมีกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น พัฒนาสมรรถภาพร่างกายด้านความทนทานของระบบหัวใจ ปอด หลอดเลือด และเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ 2. รู้จักเคารพกฎกติกา ระเบียบข้อบังคับของการเล่นเกม กีฬา เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น 3. ให้พนักงานเรียนรู้ความเป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬาค่ะ ร่วมมือร่วมใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 4. พนักงานได้ผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ กีฬาคือเครื่องมือที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ และเสริมสร้างวัฒนธรรมภายในองค์กร ซึ่งหลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงกิจกรรมพักผ่อน แต่แท้จริงแล้วนะคะ คนในทีมมีผลต่อความสำเร็จ และความสามัคคีในองค์กรมากกว่าที่คิดค่ะ เปรียบเสมือนกับเป็นฟันเฟืองสำคัญ ที่จะช่วยขับเคลื่อนองค์กรมุ่งสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายได้อย่างมหัศจรรย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก skip.app และ sporttrueid.net ติดตามตอนต่อไป รายการ NPU Care จะนำข้อมูลความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์ มาเผยแพร่กับคุณผู้ฟังทุกท่าน เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ในบริบทของตนเองได้ค่ะ NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ NPU Care.